แฟนเพจของไผ่อยากให้ไผ่สอนสร้างกางเกงกระโปรงนะคะวันนี้ไผ่จะมาจัดให้กางเกงกระโปรงนะคะที่ไผ่จัดให้ในวันนี้ก็จะสามารถนำไปแยกใช้ได้ทั้งเอ่ออาจจะทำเป็นแบบกางเกงกระโปรงธรรมดานะคะหรือว่าจะไปแยกเป็นบานย้วยก็ได้นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ไผ่สอนสอนแยกให้ด้วยเลยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เรดค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องวัดตัวแล้วอีกอันหนึ่งนะคะสำหรับกางเกงกระโปรงสำหรับหลักสูตรของไผ่นะคะไผ่จะสอนว่าเราหาเป้าจากอันไหนนะคะไผ่จะสอนให้เพิ่มเพิ่มไปนิดนึงนะคะก้นของเรานะอันนี้เป็นหัวเข่านะคะอันนี้เป็นก้นของเรานะคะเราก็มาดูนะคะว่าเราจะหาตำแหน่งเป้าของเราจากอะไรนะคะในในสูตรของไผ่นะก็คือเราวัดจากเอวนะคะเราคลำดูจากด้านหลังนะเนี่ยเวลาเรายืนตรงๆเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นช่วงพับนะคะรอยพับตรงนี้ก็คือตำแหน่งก้นย้อยของไผ่นะคะคือวัดจากเอวเลื่อยลงมาจนถึงรอยพับอันนี้นะคะก็จะได้ตำแหน่งก้นย้อยอันนี้ไผ่สมมุติว่าก้นย้อยที่ไผ่วัดตัวนี้มาได้ยี่สิบแปดนะคะทั้งหมดเป็นเซนนะคะเมื่อเรากำหนดไซส์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเริ่มหาเริ่มสร้างกันได้เลยนะคะเริ่มแรกเราก็หาเส้นสะโพกเหมือนเราสร้างกระโปรงทั่วไปนะคะคือสิบกับยี่สิบก็คือเป็นตำแหน่งสะโพกเล็กตำแหน่งสะโพกใหญ่จากนั้นเมื่อเราได้เส้นสะโพกตรงนี้แล้วเนี่ยเราวัดด้านข้างเข้ามาสักห้าเซนเนาะตีด้านข้างจากริมกระดาษเข้ามาสักห้าเซนนะคะจากนั้นเราก็วัดความยาววัดปั๊บเราก็มาเริ่มหาสะโพกชิ้นหน้ากันเลยนะคะอันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ นะคะเมื่อเราได้เส้นกรอบสะโพกเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาหาเอวกันเลยค่ะ นะ เราวัดเอวตรงนี้ลดลงมาหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็วัดตรงนี้เข้าไปหนึ่งเซนนะคะเราเก็บตรงนี้นะเส้นนี้เราขีดมาหาสะโพกล่างเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะเส้นนี้เราก็วัดเอวในเมื่อสะโพกเราลบเอวเราก็ต้องลบนะคะก็จะเหลือสิบห้า นะเราทำบวกเกรดสี่เซนค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราใช้ไม้บรรทัดโค้งสะโพกแบบนี้ หรือว่าถ้าใครมีไม้อเนกประสงค์ก็ได้นะคะต่อไปเราก็จะเริ่มหาเป้ากันแล้วนะคะ เมื่อกี้ไผ่ไผ่วัดก้นย้อยมาได้ยี่สิบแปดเซน นะถ้าเราไม่มีก้นย้อยนะคะถ้าเราไม่วัดเราใช้สะโพกหารสาม นะคะถ้าใช้สูตรสะโพกหารสามเนี่ยตำแหน่งเป้าของเราจะหย่อนลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า กางเกงกระโปรงเนี่ยเป้ามันจะหย่อนหย่อนนิดนึงนะคะเอ่ออันนี้ไผ่จะใช้ตำแหน่งก้นย้อยที่ไผ่วัดมานะเท่ากับยี่สิบแปดเซน เราก็มาเริ่มหาความยื่นของเป้ากันนะความยื่นของเป้าเราได้มาจาก แบ่ง กรอบสะโพกของเรานะคะแบ่งกรอบสะโพกของเราเนี่ยหารด้วยสาม อืม อืมเห็นไหมคะอันนี้เราก็จะได้ สามส่วนเท่าๆกันแล้วใช้ส่วนที่หนึ่ง นะคะแล้วใช้ส่วนที่หนึ่ง นะคะยื่นเป็นเป้าหน้า นะคะ เจ็ดจุดสองห้า ตรงนี้ยื่นเป็นเป้าหน้า นะคะใช้ส่วนนี้มายื่นเป็นเป้าหน้ายังไม่จบแค่นั้นนะคะเราให้หักออกไปสามเซนนะคะเป้าหน้าเราจะต้องสั้นกว่าเป้าหลัง นะคะเราให้หักออกสามเซนแล้วตียื่นเป้าหน้าลงมาหาขาเลยค่ะ เห็นไหมคะเราจะได้ความยื่นของเป้าหน้าเรียบร้อยนะคะจากนั้นเราแบ่ง
เลิศค่ะ
จากสะโพกใหญ่ลงมาหาเส้นเป้าลึกของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนอ่าแบ่งตรงนี้ออกเป็นสามส่วน นะคะเท่าๆกันแล้วใช้ส่วนที่หนึ่งนี่นะคะลากเส้นขึ้นไปหาเอวใหม่ นะคะจะได้เส้นนี้มาใหม่ นะจากนั้น เรา โค้งเป้าค่ะนะคะนะคะ ตีตรงนี้เป็นฉากแบบนี้นะคะแล้วก็วัดตรงนี้ขึ้นไปสองเซนนะคะแล้วเราก็โค้งเป้า ตำแหน่งตรงนี้นะคะ อ่า ค่ะแล้วเราก็โค้งเป้าอ่า อ่ะเรียบร้อยนะคะกางเกงกระโปรงของเรา เราก็จะเห็นแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราก็มาดูเรายังไม่ได้ขีดเกล็ดที่เอวเลยใช่ไหมคะเราแบ่งเกล็ดตรงนี้นะเหมือนหลักของกระโปรงนะคะที่ไผ่เคยสอนก็คือแบ่งตรงนี้ออกเป็นสามส่วนนะคะสามส่วนแล้วใช้ส่วนที่หนึ่ง ขีดเป็นเกล็ดที่หนึ่งนะคะแล้ววัดเข้ามาสองเซน นะคะแล้ววัดเข้ามาสองเซนนะแล้วก็ เริ่มแบ่งเกล็ด แบบนี้นะคะจะได้เกล็ดที่หนึ่งเกล็ดที่สองแบ่งครึ่งนะคะระหว่างเส้นนี้ถึงเส้นนี้นะคะแบ่งครึ่ง อ่าแบ่งครึ่งแล้วก็มาเป็นเกล็ดที่สอง นะคะอ่า แล้วเราก็ลากเส้นมาหาเส้นสะโพกเล็กของเรา นี่ ได้เกล็ดแล้วนะคะจากนั้นเรามาดูความบานนะคะกางเกงกระโปรงนะน่าจะเอาบานสักหน่อยหนึ่งตีความบานออกมาสามเซนนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมค่ะเวลาเราตีความบานเนี่ยเราไม่ต้องเอาจากสะโพกใหญ่นะคะเราใช้จากสะโพกเล็ก นะคะเพราะกระโปรงบานเนี่ยถ้าเราตีจากสะโพกใหญ่แล้วว่ามันจะสอบไม่ไม่ค่อยสวยนะคะ เราจะตีจากสะโพกเล็ก เป็นความบานลงมานะคะเพิ่มความบานสักสามเซนนะคะเก็บข้างขึ้นไปสักหนึ่ง ครึ่งเซน นะคะเพื่อให้ข้างกระโปรงเราไม่ชี้แหลม นะคะกางเกงกระโปรงชิ้นหน้าเราก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเรามาดูชิ้นหลังกันเลยค่ะ นะคะต่อไปเรามาดูชิ้นหลัง ก็เริ่มเหมือนเดิมนะคะ นะด้านข้างวัดเข้ามาห้าเซน นะคะเหมือนกันนะคะเพื่อที่เราจะเอาไว้ตีความบานนะ ทุกอย่างเริ่มเหมือนกันเลยนะคะเราจะลากเส้น เราจะลากเส้นจากชิ้นหน้านี่เชื่อมไปก็ได้เลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องวัด นะคะ อ่า เราจะลากเส้นจากข้างหน้านี่เชื่อมไปเลยนะอ่าเราจะได้ไม่ต้องวัดใหม่นะคะ เหมือนกันเลยนะคะในเมื่อเราลากเชื่อมกันไปนะเราก็มาดูชิ้นหลังนะคะเริ่มที่ชิ้นหลัง จากนั้น จากเส้นเอวเส้นตรงเป้าหลังนะคะเราวัดเข้าไป สองจุดห้า เซนนะคะ แล้ววัดเอวไปหาด้านข้างเท่ากับเอวหารสี่ บวกหนึ่งแล้วก็บวกเกล็ดอีก สองจุดห้า เซนนะคะ แล้วใช้ไม้บรรทัดอเนกประสงค์ ขีดเส้นข้างเอวเลยค่ะ จากนั้นเราลากเส้นเป้าหลังนะคะ ลงมาหาสะโพกล่างนะคะ แบ่งครึ่งเอวหลัง ลากเกล็ดลงมาต่ำจากสะโพกเล็ก สองจุดห้า ตีเป็นสามเหลี่ยมค่ะ นะคะ จากนั้นแบ่ง สะโพกหลังเป็นสามส่วน แล้วใช้ส่วนที่หนึ่ง ไปยื่นเป้าหลังค่ะ เหมือนชิ้นหน้านะคะ ค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เมื่อสักครู่เราลดข้างหน้าไว้สามเซนนะคะ เราเอาตรงนั้นมาบวกเป็นชิ้นหลังนะคะ
เลิศค่ะ
เราก็จะได้บวกอีกสามเซนเป็นของชิ้นหลังนะคะ แล้วเราก็ลากโค้งเส้นเป้าหลังเลยค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชิ้นหลัง เราเพิ่มบานด้านข้างออกไปสามเซนนะคะ นะ ขีดจากสะโพกเล็กลงมาหาความบานเลยค่ะ เก็บปลายขึ้นไปจุดห้าเซนนะคะ จากเส้นเป้าหลังนะคะ เรายกสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเซนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ครูไผ่ลืมนะคะ ตรงนี้เรายกขึ้นไปหนึ่งเซนนะคะ แล้วตีหายเข้าไปที่เส้นข้าง ก็จะได้เป็นรูปร่างกางเกงกระโปรงแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ถ้าเราต้องการให้บานมากไปกว่านี้นะคะ บานย้วย เราก็ ลากเส้นปลายเกล็ดมาถึงชายนะคะ ทั้งหน้าและหลัง ค่ะ แล้วเราตัดแยกนะคะ เพื่อจะให้มันบานย้วยออกไปนะคะ ตัดแยกเลยค่ะ ทุกเกล็ดนะคะ เมื่อเราตัดแยกเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดเกล็ด เมื่อเราปิดเกล็ดได้เราจะเห็นว่ากระดาษของเรานี้แยกออกได้อัตโนมัตินะคะ เพื่อจะทำให้ปลายปลายขากางเกงของเราบานนะคะ ถ้ายังไม่พอเราตัดชิ้นข้างอีกอีกอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็ตัดแยกแบบนี้ นะ เพื่อให้มันบานมาก บานมากอะค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราแยกอย่างนี้กระโปรงของเราก็จะบานขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะได้เป็นย้วยพลิ้วๆ ถ้าคนต้องการบานมากนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหน้าทั้งหลัง นะคะ เสร็จแล้วเราก็แต่งเอว ก็จะได้แล้วค่ะ ชิ้นหลังก็เช่นกันนะคะ ตัดตรงปลายเกล็ดนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดเกล็ด เมื่อเราปิดเกล็ดก็จะเห็นว่ามันแยกโดยอัตโนมัตินะคะ แต่งเอวใหม่ค่ะ จากนั้นถ้ายังไม่พอเราก็แยกอีกเส้นหนึ่งด้านข้างนะคะ ฉีกตัดตามรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็แยกออก ก็จะเห็นว่ามันก็จะบานออกไปได้อีกนะคะ ก็จะเท่ากับว่ากางเกงค่ะ กางเกงเราจะบานออกมาเป็นย้วยๆนะคะ พลิ้วๆ เท่านี้กางเกงกระโปรงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ